ในจารึกนะครับปรากฏว่าท่านเนี่ยยกทัพมาตีรามันตะวันตก ซึ่งในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงภาคกลางนั่นเอง
เก็บกระดูกไปแล้วเขาเชื่อกันว่าไป ทำความสะอาดกระดูกตรงนั้นน่ะเก็บกระดูกแล้วมาทำความสะอาดล้างกระดูกตรงนี้เขาเชื่อมันมีช่องเป็นท่อระบายไปข้างด้านนอกอ่ะ
ไปพบทับหลังอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติวังนารายณ์ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกันกับกรอบประตูนี้ แล้วก็สีหินก็เหมือนกันด้วยหินก็เนื้อเดียวกัน สวัสดีครับ ประวัติศาสตร์ไทยที่เราจดจำกันเนี่ยจะไล่ลำดับนะครับจากทวารวดี ขอม สุโขทัย อยุธยา แล้วก็รัตนโกสินทร์ ในช่วงยุคขอมจะเน้นไปประมาณสักพุทธศตวรรษที่ 16 17 18 มีกษัตริย์3พระองค์นะครับที่จะปรากฏนามบ่อยๆ ก็คือพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 สุริยวรมันที่ 2 ชัยวรมันที่ 7 ตามลำดับ แต่ว่ามีกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งก็คือพระเจ้าราเชนทรวรมันที่ 2 อยู่ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 15 ในจารึกนะครับปรากฏว่าท่านเนี่ยยกทัพมาตีรามันตะวันตก ซึ่งในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงภาคกลางนั่นเอง เพราะในช่วงนั้นน่าจะมีคนมอญอาศัยอยู่ที่นี่ด้วย แล้วก็อยู่ทางตะวันตกของเมืองกัมพูชาโบราณ ในรัชสมัยของท่านมีการสร้างปราสาทขึ้นหลายแห่ง รวมถึงในลพบุรีนะครับ ปรางแขกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็อาจจะเกิดในรัชกาลนั้น เพราะฉะนั้นจึงถือได้ว่าพระเจ้าราเชนทรวรมันที่2เกี่ยวข้องกับบ้านเมืองเราเป็นอย่างยิ่ง เพียงแต่ว่าเรายังไม่เคยทราบ เล่าถึงชาติกำเนิดของพระองค์ก่อน คนทั่วไปจะเข้าใจว่ากษัตริย์ขอมเนี่ยจะมีชาติกำเนิดเป็นเส้นตรงเส้นเดียวตระกูลเดียวนะครับ สืบจากพระเจ้าชัยวรมันที่2ที่3อินทรวรมันที่1ยโสวรมันแล้วก็เป็นเส้นตรงเรื่อยมา แต่ที่จริงไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เอากันจริงๆ พระเจ้าราเชนทรวรมันที่2ก็แยกเป็นอีกกิ่งหนึ่ง ถามว่าเกี่ยวดองกับราชวงศ์หลักไหมก็ตอบว่าเกี่ยวนั่นแหละ เพราะว่าบ้านเมืองต่างๆ สมัยก่อนเขาก็ดองกัน แต่อย่างน้อยตัวท่านเองนะครับ ก็อยากจะพูดถึงสายสกุลที่สืบมาจากแม่ของพระองค์ ก็คือพระเจ้าพลาทิตยะเป็นหลัก แทนที่จะไปพูดถึงราชวงศ์หลัก พูดง่ายๆคือไม่ง้อราชวงศ์หลักนั่นแหละ แล้วก็พระเจ้าพลาทิตเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ สืบมาจากท่านเกาทินยะแล้วก็นางโสมา คราวนี้มาดูพ่อของท่าน พ่อของท่านก็คือท่านมเหนทรวรมัน ท่านมเหนทรวรมันเนี่ยเป็นโอรสของเจ้าเมืองเมืองหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเมืองไหนพอดีจารึกมันกระเทาะไป นักวิชาการเชื่อว่าน่าจะเป็นภวปุระ ซึ่งถ้าเป็นภวปุระก็เท่ากับว่าท่านมีเชื้อวงจากอนินทิตปุระส่วนหนึ่ง แล้วก็ภวปุระอีกส่วนหนึ่ง ในสโลกที่ 118 นะครับของจารึกแม่บุญตะวันออกจะกล่าวว่าพระองค์แม้ไม่ได้เกิดในวงของพระราชา แต่เข้มแข็งสูงส่งไม่มีผู้ใดเอาชนะได้ ข้อความนี้ทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับพระองค์ไม่ได้ง้อราชวงศ์หลัก แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับราชวงศ์หลักโดยตรงขนาดนั้น เพราะใช้คำว่าไม่ได้เกิดในวงของพระราชา พระเจ้าราเชนทรวรมันครองราชย์ในช่วงปี 1487 ถึงปี 1511 นะครับ แล้วก็หลังจากขึ้นครองราชย์พระองค์ก็ย้ายเมืองนะครับจากเมืองเกาะแก มาที่เมืองยโสธรปุระเหมือนเดิม คือพระเจ้าชัยวรมันที่ 4ย้ายไป ซึ่งผมเข้าใจว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ 4 ที่จริงก็มีฐานอำนาจอยู่ที่นั่นตั้งแต่ต้นแล้วล่ะทำให้พระเจ้าอินทรวรมันต้องส่งพระธิดาไปแต่งด้วยก็คือพระนางชัยเทวี แล้วก็ชัยวรมันที่ 4 ก็อาศัยอำนาจของพระชัยเทวีนี่แหละ ที่ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ แต่ว่าพอท่านสวรรคตนะครับโอรสของท่านอ่อนแอก็ทำให้พระเจ้าราเชนทรวรมันที่ 2 ยึดอำนาจแล้วก็ย้ายผู้คนกลับมาที่เมืองยโสธรปุระ คราวนี้หลังจากนั้น 2 ปีนะครับท่านก็ขยายอำนาจด้วยการไปตีจามปา แล้วก็ในจารึกเล่าว่าในปี 1489 ท่านก็ยกทัพไปตีรามันทางฝั่งตะวันตกด้วย ซึ่งรามันทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเข้าใจว่าเป็นภาคกลางในบ้านเรานั่นแหละเพราะภาคกลางบ้านเราเนี่ยจะมีชาวมอญหรือว่าชาวรามันอาศัยอยู่ เส้นทางที่จะไปก็ต้องผ่านอีสานเช่นบุรีรัมย์โคราชแล้วก็เข้าสู่ภาคกลาง ในโคราชเนี่ยจะมีอยู่เมืองเมืองหนึ่งก็คือเมืองแขกนะครับปราสาทเมืองแขก ที่ มีร่องรอยหลักฐานในสมัยพระเจ้าราเชนทรวรมันที่ 2 ด้วย คือเมื่อก่อนมันจะมีเมืองเสมาอยู่ในสมัยทวารวดีนะครับแต่ว่าต่อมาเมืองเสมาเนี่ยย้ายมาประมาณ 3.5 กิโล มาเกิดชุมชนอีกแห่งหนึ่งบริเวณปราสาทเมืองแขก น่าจะเกิดประมาณช่วงรัชสมัยนี้แหละคือไม่ใช่วรมันที่ 4 ก็ราเชนทรวรมันที่ 2 แต่ว่าถ้าดูจากรูปแบบศิลปกรรมมองว่าน่าจะเป็นศิลปกรรมแบบแปรรูปในสมัยพระเจ้าราเชนทรวรมันที่ 2 มากกว่า แล้วก็อาจารย์วรนัยมองว่าน่าจะถูกบูรณะต่อไปอีกในสมัยรุ่นลูกของพระเจ้าราเชนด้วยซ้ำพบจารึกที่นี่ด้วยนะครับซึ่งผมเคยนำเสนอไปในคลิปตอนที่เคยผ่านมา เล่าว่ามีเจ้าเมืองที่ชื่อว่าท่านสิงหวรมัน แต่เดิมมีทินนามเป็นนฤปติสิงหวรมันแต่พอมาถึงในรัชกาลของพระเจ้าราเชนเนี่ย เปลี่ยนทินนามเป็นทฤภักดีสิงหวรมัน ทฤภักดีแปลว่าภักดียิ่ง เหมือนกับเป็นการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางครับแล้วก็ตั้งทินนามเนี่ยให้คนในท้องถิ่นเนี่ยภักดีกับคนในศูนย์กลางภักดีกับหลวงประมาณนั้น จากเมืองแขก ก็จะเป็นภาคกลาง ในภาคกลางมีปราสาทที่น่าสนใจก็คือปรางแขก น่าจะเกิดในสมัยพระเจ้าราเชนนี่แหละ คืออาจารย์วรณัยตั้งข้อสังเกตว่าในปรางแขกเนี่ยจะมีกรอบประตูนะครับแล้วก็กรอบประตูเนี่ยทับหลังโดนยกออกไปแล้ว แต่ว่าไปพบทับหลังอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติวังนารายณ์ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกันกับกรอบประตูนี้แล้วก็สีหินก็เหมือนกันด้วยหินก็เนื้อเดียวกัน มองดูเผินๆคล้ายๆกับศิลปะแบบเกาะแกเพราะว่ามีภาพขนาดใหญ่ทะลุจอ แต่ว่าไม่มีบ่าแล้วก็ไม่มีบัว ซึ่งพอไม่มีบ่าไม่มีบัวเนี่ยมันทำให้ขยับอายุไปอยู่ในสมัยแปรรูปก็ได้ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าราเชนทรวรมัน แล้วก็ในสมัยนี้นะครับพบจารึกที่พูดถึงการสร้างรูปเคารพเนื่องในศาสนาพุทธเนี่ยเยอะพอสมควร เล่าในจารึกแปรรูปจารึกบึงเวียน จารึกกกสำโรงแล้วก็จารึกปัดชุม พูดถึงการสร้างรูปเคารพยกตัวอย่างเช่นพระโลเกศวร หรือว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระเทวีซึ่งเข้าใจว่าเป็นพระนางปรัชญาปรมิตา แล้วก็มีบางส่วนพูดถึงพระวัชรปราณีซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นการรับนับถือพุทธศาสนาแบบมหายานลัทธิโยคาจาระ เน้นการปฏิบัติแบบโยคีคือนั่งสมาธินะครับ เพียงแต่ว่าไม่ใช่การนั่งสมาธิเพื่อเห็นดวงจิตซึ่งมีจุดกำเนิดมาจากพระศิวะแบบพราหมณ์ขนาดนั้น เป็นการนั่งสมาธิเพื่อให้เห็นกิเลสตัณหา มีคำว่าอริยสัจอยู่ในจารึกด้วยนะน่าสนใจดีเหมือนกัน ในสโลกที่172ของจารึกแม่บุญตะวันออกนะครับ มีพูดว่าพระองค์ก็คือพระเจ้าราเชนทรวรมัน เข้าใจคำสอนพุทธศาสนาแต่ไม่ผันแปรเป็นอื่นแม้ภายใต้เจ้าลัทธิอื่น ในประเด็นนี้นะครับ ผมมองว่าการที่พระเจ้าราเชนเนี่ยไปตี บ้านเมืองในภาคกลางของเราเนี่ยมันก็เกิดอิทธิพลสะท้อนกลับ มันทำให้กัมพูชาโบราณเนี่ยรับพุทธศาสนามาชัดเจนขึ้น ประเด็นต่อไปก็จะเป็นในช่วงปี 1495 ที่พระองค์สร้างปราสาทแม่บุญตะวันออกแล้วเสร็จ ปราสาทเป็นทรงชั้นลดหลั่นสร้างแบบเขาไกลลาดให้กับพระศิวะนั่นแหละใช้ขนบนี้ เพียงแต่ว่าไม่ได้สูงมาก นักวิชาการเข้าใจว่าถึงแม้ว่าจะคงขนบที่สร้างให้กับพระศิวะนะแต่ว่าอาจจะอุทิศให้กับบรรพบุรุษ พอเราขึ้นไปบนปราสาทเราจะเห็นมีปราสาทวิมานขนาดเล็กนะครับอยู่ซ้ายและก็ขวา อาจารย์วรณัยตั้งข้อสังเกตว่าปราสาทขนาดเล็กที่อยู่ซ้ายและก็ขวา ก่อนที่จะเข้าถึงปราสาทวิมานของพระศิวะน่าจะเป็นของทวารบาลครับ ซึ่งมีทั้งหมด 8 องค์ ก็มีนันทิเกศวรมหาการ วิชยะภารคิน โคปติ อนันตะ ทันทิน มันทิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางทิศตะวันออกคือนันทิเกศวรแล้วก็มหาการเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะรู้จักเพราะว่าเป็นขนบช่างที่จะถูกใช้ต่อไปจนกระทั่งถึงในยุคพระเจ้าชัยรมันที่ 7 ด้วยซ้ำแน่นอนว่าปราสาทหลังกลางเนี่ยก็เป็นของพระศิวะแน่ๆในจารึกแม่บุญตะวันออกจะใช้คำว่าศรีราเชนทระสวระ เป็นชื่อของพระศิวะที่ปรากฏรูปอยู่ในศิวลึงนี้ แล้วก็ปราสาทที่มุมทั้ง4นี้ก็น่าสนใจโดยเฉพาะมุมด้านนี้นะครับมีรูปสลักของสตรีอยู่ทางด้านหน้า จึงเข้าใจว่าน่าจะอุทิศให้กับศักติของพระศิวะก็คือพระนางปราวตีซึ่งในจารึกนี้ก็พูดเหมือนกันนะแต่ใช้นามคำว่าเคารี พระนางปราวตีจะมีหลายนามนะครับทั้งพระนางอุมาพระนางสตีเคารีปราวตีทุรคากาลีเป็นต้นแล้วแต่ว่าจารึกเนี่ยจะเอ่ยพระนามไหน เช่นเดียวกันกับพระศิวะครับก็มีหลายพระนามในจารึกเนี่ยก็เอ่ยมาหลายพระนามแล้วก็เอ่ยตลอดจารึกนะครับตั้งแต่ต้นจนจบ ยกตัวอย่างเช่นในสโลกที่2นะครับจะกล่าวว่า ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระศิวะผู้มีรูปสูงสุดที่หยั่งรู้ด้วยพระเวทมีแก่นแท้คือโอมเป็นเมล็ดเชื้อที่ก่อให้เกิดพระพรหมพระหริและก็พระอิศวร จะหยั่งรู้ก็ด้วยการปฏิบัติโยคะอันมุนีทั้งหลายย่อมเห็นได้ด้วยตนเอง แล้วก็น่าสนใจว่าในจารึกแม่บุญตะวันออกเนี่ย ยังพูดถึงมูรติทั้ง8ของพระศิวะด้วยสโลกที่4กล่าวว่าพระศิวะ ทรงแทรกซึมอยู่ในโลกทั้ง3ด้วยรูปทั้ง8มีรูปประธานไฟ พระอาทิตย์ลมอากาศดินน้ำแล้วก็พระจันทร์ ขยายความก็คือพระศิวะถือว่าเป็นธาตุกำเนิดของทุกสรรพสิ่งดินน้ำไฟลมเป็นต้น แล้วก็ รวมถึงเป็นธาตุขององค์ประธานที่ให้ธาตุทั้ง7มาประชุมกันแล้วก็ก่อเกิดเป็นสรรพสิ่ง เมื่อก่อเกิดแล้วก็เหมือนเป็นดวงจิต นะครับที่มีแสงสว่างอยู่ในทุกสรรพชีวิต สำหรับโยคีฤาษีมุนีทั้งหลายถ้าเกิดได้ปฏิบัติมองเห็นอาตมันคือดวงจิตที่มีแสงสว่างก็เหมือนกับได้เห็นพระศิวะแล้วก็เป็นประตูนะครับที่จะเข้าไปสู่ปรมาตมันที่ใหญ่กว่าทั่วจักรวาลซึ่งก็คือพระศิวะที่ไม่มีขอบเขตอันสิ้นสุดนั่นเอง ถัดจากปราสาทแม่บุญก็จะมีปราสาทนี้ครับปราสาทแปรรูป สร้างแล้วเสร็จในปี 1504 ประมาณสัก 9 ปี หลังจากปราสาทแม่บุญตะวันออก สร้างเป็นทรงชั้นลดหลั่นเหมือนกับแม่บุญตะวันออกแต่ว่าสูงกว่านะครับ อันนี้น่าจะอุทิศให้กับพระศิวะโดยตรงที่จริงทั้งแม่บุญตะวันออกแล้วก็แปรรูปเป็นขนบของเขาไกลลาดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะประยุกต์อุทิศให้กับใคร ชื่อปราสาทแปรรูปนี่เป็นชื่อใหม่นะครับมาจากความเข้าใจผิดของคนท้องถิ่นที่พบเถ้ากระดูก อยู่ในฐานของพระโคทางด้านหน้า แล้วก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นปราสาทแปรรูป
เก็บกระดูกไปแล้วเขาเชื่อกันว่าไป ทำความสะอาดกระดูกตรงนั้นน่ะเก็บกระดูกแล้วมาทำความสะอาดล้างกระดูกตรงนี้เขาเชื่อมันมีช่องเป็นท่อระบายไปข้างด้านนอกอ่ะเลยเขาก็เชื่อมโยงกันมาเขาเชื่อว่าเป็นที่มาที่ไปของชื่อแปรรูปคือแปรรูปวิธีกรรมในการเผาศพนี่แหละแต่เป็นจริงอ่ะผมถามอาจารย์ตรงนี้ของเดิมเขาตั้งศิลาจารึกหลักสูงมานี่เลยนะความเชื่อของเขมรทำไงเขานับถือตัวหนังสือนี่เป็นเทพเลย
คำว่าแปรรูปก็คือการเอากระดูกหลังจากเผาแล้วมาเรียงเป็นรูปนะครับเรียกว่าแปรรูป แต่ว่าที่จริงที่เนี่ยไม่ได้ขนาดนั้นนะตอนที่พบแค่เป็นขี้เถ้ากระดูกเท่านั้นแล้วก็ไม่ใช่ขี้เถ้ากระดูกของคนโบราณด้วยนะเป็นคนยุคหลังนี่แหละในช่วงสงคราม สำหรับจุดที่1ตรงนี้ที่จริงเป็นฐานของพระโค แต่ว่ารูปเคารพพระโคไม่อยู่แล้วนะครับ ส่วนตรงจุดนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของจารึกปราสาทแปรรูปแล้วก็ร่องน้ำที่เห็นเนี่ยจะถูกใช้รดน้ำจริงๆเพราะมีนามของกษัตริย์อยู่คนโบราณเขาก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องมีการรดน้ำเหมือนกัน พอเดินขึ้นไปนะครับทางทิศตะวันออกมองไปซ้ายมือ ก็จะเห็นปราสาทวิมานที่อยู่ตรงมุม ซึ่งมีรูปสลักของสตรีนะครับน่าจะเป็นศักติของพระศิวะแต่ว่าที่นี่น่าสนใจตรงที่ว่าภาพสลักแต่ละด้านเนี่ยไม่เหมือนกัน
มุมนู้นเป็นวราหินี อันนี้เป็นพรหมสินี แล้วก็มี นี่น่าจะเป็นปราวตี น่าจะเป็นปราวตี นะฮะ
ปราสาทแต่ละหลังเนี่ยสร้างอุทิศให้กับใครบ้างเนี่ยที่จริงยังไม่ชัดเจนนะครับหลังกลางแน่ๆเนี่ยอุทิศกับพระศิวะอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าหลังมุมทางด้านนี้น่าจะเป็นศักติของพระศิวะก็คือพระนางปราวตี อีกสององค์เชื่อกันว่าน่าจะเป็นพระวิษณุกับพระพรหม ส่วนอีกองค์หนึ่งที่เหลือบ้างก็เชื่อว่า สร้างให้กับพระเจ้าราเชนทรวรมันเองบ้างก็เชื่อว่าสร้างให้กับพระคเนศ พระเจ้าราเชนทรวรมันถือว่ามีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทย เราจะจำเฉพาะพุทธศตวรรษที่ 16 17 18 คือพระเจ้าสุริยมันที่ 1 สุริยมันที่ 2 และก็ชัยวรมันที่ 7 ที่จริงยังมีราเชนทรวรมันที่ 2 ที่มีบทบาทอยู่ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 15 ด้วย ถ้าเป็นภาคกลางก็อาจจะเกี่ยวข้องกับปรางแขกที่เห็นอยู่หลังนี้ แล้วก็ราชวงศ์ของท่านที่จริงท่านไม่ได้ง้อราชวงศ์หลักเลย ท่านพยายามจะอิงกับแม่ของท่านที่ผูกกับพระเจ้าพลาทิตเป็นหลักนะครับ แล้วก็มุมนี้สะท้อนให้เห็นว่าที่จริงราชวงศ์ของขอมหรือว่ากัมพูชาโบราณมันมาจากหลากหลายท้องถิ่นนะครับ มาจากภวปุระนี่คือทางฝั่งพ่อของท่านเนาะ มาจากภวปุระที่ปัจจุบันอยู่ประเทศลาว แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะพบกษัตริย์จากราชวงศ์มหิธรปุระที่ปัจจุบันนี้อยู่ในเขตอีสานประเทศไทย ในขณะที่ยโสธรปุระอยู่ในประเทศกัมพูชา นี่ยังไม่นับรวมนะครับที่ราชวงศ์บางส่วนเนี่ยดองกับจามปาที่อยู่ในประเทศเวียดนาม ทั้ง 4 ประเทศนี้ก็ควรจะได้รับเครดิตทางอารยธรรมด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ การที่เรามาช่วงชิงมรดกทางวัฒนธรรมว่าต้องเป็นของไทยหรือว่าเป็นของเขมรแต่อย่างเดียวไม่มีประโยชน์ เพราะว่ามรดกเป็นสิ่งที่จะแตกแขนงออกไปหลากหลาย คือที่มาก็หลากหลายอยู่แล้วที่ไปก็หลากหลายด้วย เพราะว่าหลังจากพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับอารยธรรมของโบราณก็แตกไปทางทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออก ทางตะวันตกก็แตกมาทางอยุธยา แต่อยุธยาก็รับมอญด้วย แล้วก็รับผู้คนจากทางตอนเหนือด้วย ไม่ได้รับจากขอมคนเดียว ในขณะที่แตกไปทางตะวันออกจตุรมุขเองเขาก็รับจากหลากหลายอย่างเช่นกันทำให้เขมรปัจจุบันแล้วก็ไทยปัจจุบันนั้น มีอารยธรรมที่เพี้ยนไปจากของโบราณส่วนหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางอย่างที่เป็นรากเหง้าสืบต่อกันมา